สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มออนไลน์พิชิตใจลูกวัยรุ่นทุกท่านนะครับผม หลายคนนี่อยู่ทั้งสองกลุ่มเลย เริ่มสับสนแล้วใช่ไหมครับ เวลาคุยกันเนี่ยจะไปคุยกลุ่มไหนดี บางปัญหาที่เกี่ยวกับพิชิตใจลูกวัยรุ่นนะฮะ เราก็ไปคุยในกลุ่มเกม ไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่มีผิดนะครับ ถือว่าเราก็ได้ใช้พื้นที่ทั้งสองกลุ่มนี้ในการแบ่งปันเรื่องราวพูดคุยนะครับ และอีกอย่างก็มองในแง่ดีนะครับ ว่ามันเป็นการฝึกสติเราด้วยนะครับผม แล้วรู้สึกว่ากลุ่มเราเนี่ยไม่เงียบเลย เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ วันนี้นะฮะ วันนี้มาใน อี พี ที่เจ็ด เป็น อี พี ที่ชื่อว่าหน้าต่าง เออ หลายคนบอกหน้าต่างอะไรนะฮะ งงมากนะฮะ ชื่อแต่ละ อี พี นี่แบบเออ เติมเต็มความรักยังพอเข้าใจนะ วัยรุ่น เออ ยังพอรู้ว่าคุยเรื่องวัยรุ่น สามสิ่งสำคัญนี่ก็เออ ยังรู้นะฮะ อันนี้หน้าต่าง หน้าต่างอะไรอะเนี่ยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหน้าต่างสี่บานนะครับ จริงๆทฤษฎีนี้เนี่ยมันเอามาคล้ายคลึงกันกับหน้าต่างโจฮารีนะครับ เราเรียกภาษาอังกฤษว่าโจฮารี window นะครับ เป็นทฤษฎีเก่ามากแล้ว แต่ผมเนี่ยมาค้นพบทฤษฎีนี้ด้วยตัวเองนะครับ ค้นพบว่า เออ เฮ้ย เรื่องวัยรุ่นเนี่ยมันมีความคล้ายๆคลึงๆเหมือนกันนะ กับเรื่องของหน้าต่างโจฮารี โอ้ แต่เราก็เลยไม่ได้ตั้งชื่อไงว่าอันนี้หน้าต่างอะไรดีนะครับผม เอาเป็นว่านี่คือหน้าต่างพิเศษที่ทุกคนต้องรู้ คุณต้องมารู้จักหน้าต่างสี่บานนี้ครับ และสี่บานนี้สำคัญมากเลยนะ คุณมีกันอยู่ทุกคนอยู่แล้วแหละ มาลองดูกัน ผมค้นพบว่ามันแต่ละบานเนี่ยมันมีความต่างกันอย่างนี้นะฮะ หน้าต่างบานแรกเนี่ยเป็นบานที่แบบเราเก่งอะนะพื้นที่ของที่อยู่ในหน้าต่างบานนี้ ผมอยากให้ทุกคนนึกถึงหน้าต่างหรือลิ้นชักก็ได้ เฮ้ยจริงๆผมควรตั้งว่าลิ้นชักนะ ไม่ควรตั้งว่าหน้าต่างเนาะ เออว่าไหม เออเปลี่ยนตอนนี้ทันไหมเนี่ย อ่ะ ลิ้นชักหรือหน้าต่างเนี่ย ลิ้นชักที่เราอยู่เนี่ย ในเนี้ยมีบางอย่างนะ ที่เราเก่ง เรารู้ เราเห็น และคนอื่นก็รู้ด้วยว่ามีอะไรอยู่ในนี้ คนอื่นก็เก่งเหมือนกัน คนอื่นก็เห็น หน้าต่างบานแรกครับ เป็นแบบนี้ ลิ้นชักบานแรกเป็นแบบนี้ ผมเรียกสั้นๆว่าเป็นหน้าต่างที่คุณก็เก่ง คนอื่นก็เก่งอ่ะ เออ มีไหม มีอะไรในโลกใบนี้ไหมครับ ที่คุณก็เก่ง คุณก็ทำได้อ่ะ คุณก็รู้ คุณก็เห็นอ่ะ แล้วคนอื่นก็เก่ง คนอื่นก็รู้ คนอื่นก็เห็น มีไหมครับ มี มีเยอะด้วยเนาะ ที่เรากับเขา เรากับคนอื่นเนี่ย ก็ ก็พอๆกันอะ เออ เราก็รู้ คนอื่นก็รู้ นี่คือหน้าต่างบานแรก หน้าต่างบานที่สอง เดี๋ยว เดี๋ยวเราไป ให้หมดก่อนสี่หน้าต่างแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาคุยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับทีละหน้าต่างกันนะครับ หน้าต่างบานที่สองเป็นหน้าต่างบานที่เรียกว่า เฮ้อ คนอื่นเนี่ย คนอื่นก็เก่งนะ เอ้ยไม่ใช่ คุณเก่ง คุณรู้ คุณเห็น แต่คนอื่นไม่เก่ง คนอื่นไม่รู้ คนอื่นไม่เห็น คุณคิดว่ามีไหม ในโลกใบนี้ ที่คุณเก่ง แต่คนอื่นไม่เก่ง คุณรู้ แต่คนอื่นไม่รู้ คุณเห็น แต่คนอื่นไม่เห็น มีไหมครับ มี นึกไม่ออกให้นึกถึงลูกเราก็ได้ ลองเปลี่ยนจากคำว่าคนอื่นเป็นลูกเราดูสิ คุณเก่ง แต่ลูกไม่เก่ง มีไหม คุณรู้ แต่ลูกไม่รู้ คุณรู้ แต่ลูก เอ่อ คุณเห็น แต่ลูกไม่เคยเห็น มีไหมครับ มี นี่หน้าต่างบานแรกนี่คุณกับลูกนี่เก่งทั้งคู่เลยนะ คุณก็เก่ง ลูกก็เก่ง เก่งในเรื่องเดียวกันด้วย เออ เราอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห ลูกใช้ชีวิตเก่งเนาะ เออ เหมือนแม่เลยว่ะ หรือบางคนบอก เอ้ย ลูกมันประหยัดอะ ประหยัดเหมือนแม่เลย เออ ลูกก็ใช้เงินเป็น ลูกก็เก่งนะ เรื่องนี้แม่ก็เป็นเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ย พอหน้าต่างที่สองปุ๊บ เราเก่ง เราเป็นคนมีระเบียบมากเลย เราวินัยสูงมาก เราเก่งมากเรื่องนี้ แต่ลูกไม่เป็นอย่างนี้ครับ ลูก ลูกไม่เก่งเรื่องนี้ ลูก ลูกอ่อน ลูกไม่รู้ ลูกไม่เห็น ลูกมี ลูกไม่มีประสบการณ์บางเรื่อง แต่เรามีประสบการณ์เรื่องนั้น อย่างเงี้ยมีไหม มี แล้วก็เยอะด้วยเนาะ เออ คราวนี้ไปสู่หน้าต่างที่สาม หน้าต่างที่สามเนี่ยก็สำคัญมาก แล้วก็เผลอสำคัญที่สุดด้วยนะเนี่ย เป็นหน้าต่างที่ คุณไม่เก่ง แต่คนอื่นหรือลูกคุณเนี่ย เขาเก่ง มีไหม คุณไม่รู้ แต่ลูกคุณรู้ คนอื่นรู้ คุณไม่เห็น แต่ลูกคุณเห็น หรือคนอื่นใครก็ได้ เขาเห็น มีมากน้อยแค่ไหน หนึ่งในเรื่องนั้นอาจจะเป็นเรื่องโซเชียลแล้วล่ะ เรื่องมือถือ เรื่องโลกอินเทอร์เน็ตออนไลน์ เออ เฮ้ย เรื่องนี้เราว่าเราก็เก่งนะ เราก็รู้ เราก็เห็นในระดับหนึ่ง แต่แน่นอน ไม่เท่าลูกอ่ะ ลูกมันรู้มากกว่า มันเห็นมากกว่า มันเก่งมากกว่าเราอีกอ่ะ เออ เนาะ อาจจะเป็นเรื่องนี้ละหนึ่งเรื่อง เนาะ และแน่นอนมันมีเรื่องอื่นอีกเยอะเลยนะครับ จริงๆแล้วนะฮะ เราไปดูหน้าต่างที่สี่ หน้าต่างที่สี่นี่จะจบไวมากเลย เพราะว่ามันไม่ได้เรื่องอะไรเลย คือคุณก็ไม่เก่ง คุณไม่รู้ไม่เห็น คุณไม่มีประสบการณ์ และลูกคุณก็ไม่เก่ง ไม่รู้ ไม่เห็น ไม่มีประสบการณ์อีกเช่นกัน หน้าต่างนี้จบไวเพราะอะไร เออ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันอะ ทำอะไรมันไม่ได้ ปล่อยมันเถอะ นี่คือหน้าต่างสี่บานหรือลิ้นชักสี่ชั้นที่ผมจะชวนทุกคนคุยวันนี้ครับ คุณลองดูที่ ผมเขียนนะฮะบานแรก คุณเก่ง อ่าผมคุณลองเปลี่ยนจากคำว่าคนอื่นเป็นลูกก็ได้ คุณเก่งลูกเก่งมีไหมมีคุณเก่งลูกไม่เก่งมีไหมมี คุณไม่เก่งแต่ลูกเก่งมีไหมมี คุณก็ไม่เก่งลูกก็ไม่เก่งคุณไม่รู้ลูกก็ไม่รู้คุณไม่เห็นลูกก็ไม่เห็นมีไหมมี คำถามคือคุณเจอทั้งสี่เรื่องนี้ในแต่ละวันอยู่แล้วอะ แต่ละเดือนแต่ละปีที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวพวกนี้อยู่แล้ว จริงๆแต่ก่อนผมมักจะชอบสั่งการบ้านนะแต่ ช่วงหลังผมไม่สั่งแล้วใครจะส่งก็ส่งไม่เป็นไร ถ้ามีเวลาคุณลองเอาหน้าต่างสี่บานนี้มาเขียนสิ เช่นเรื่องอะไรบ้างนะที่ ฉันเก่ง แล้วลูกก็เก่ง ฉันรู้แล้วลูกก็รู้ ฉันเห็นฉันเคยเห็นแล้วลูกก็เคยเห็น คุณลองเอามาเขียนดูสิว่ามีอะไรบ้าง เขียนลงไปเลยหนึ่งสองสามสี่สมมุติคุณเจอสี่เรื่องใช่ไหม อ่ะคุณได้แล้วหน้าต่างบานแรกลิ้นชักบานแรก คุณได้สี่เรื่องสมมุตินะ คุณลองมาเขียนบานที่สองต่อเฮ้ยแล้วมันมีเรื่องไหนที่ฉันเก่งแต่ลูกไม่เก่งมีไหมมีโอ้โหคุณจะเขียนได้เยอะมากอ่ะเป็นข้อๆเลย คุณไล่มาเป็นข้อๆแต่อาจจะเจอเยอะเลย แล้วมาลองเขียนข้อสามดูไหม มันมีเรื่องไหนที่คุณไม่เก่งคุณไม่ค่อยรู้คุณไม่ค่อยเห็น แต่ลูกคุณเก่ง ลองเขียนเป็นข้อๆสิ มีข้อมีข้อใดบ้างมีกี่ข้อทั้งหมด ทำอยู่เงี้ยให้ครบสาม สามข้อสี่ข้อให้ครบสี่ สี่ตารางสี่ลิ้นชัก เสร็จแล้วเอามันนั่งดู ในบานแรกบานที่เรียกว่า คุณเก่ง แล้วก็ลูกคุณก็เก่งเนี่ย บานนี้ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมัน สิ่งที่คุณควรทำคือ ปล่อยผ่านมันไป ปล่อยผ่านมันไปบานแรกกับบานที่สี่ไม่ต้องสนใจปล่อยผ่านมันไป ชื่นชมความเก่งของตัวเองชื่นชมความเก่งของลูกแล้วก็ปล่อยผ่านมันไปครับ หยิบมันขึ้นมาแล้วก็หยิบมาดู แล้วก็วางมันลง นี่คือการปล่อยวางหยิบมันมาดูแล้วก็ปล่อยมันไป วางมันไปอย่าไปถือมันนักถือมากก็สร้างอีโก้อัตตาตัวตน นะครับ นี่คือสิ่งแรกที่ต้องทำในบานแรก พอบานที่สองบานที่เรียกว่าคุณเก่งแต่ลูกดันไม่เก่ง คุณต้องทำยังไงกับบานนี้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ แกล้งโง่ ฟังดีๆนะ นี่คือคอร์สพิชิตใจลูกวัยรุ่น คือคอร์สที่ชวนคุณมาเก็บแต้มความสัมพันธ์ เรื่องราวในบานที่สองที่คุณเก่งแต่ลูกไม่เก่ง คุณฉลาดแต่ลูกไม่ฉลาด คุณรู้แต่ลูกไม่รู้ คุณมีประสบการณ์แต่ลูกไม่มีประสบการณ์ สิ่งที่คุณควรทำในบานที่สองนี้ คือแกล้งโง่บ้างก็ได้ อย่าทำตัวฉลาดเกิน อย่าคิดมากไป อย่าเก่งมากไป อย่าฉลาดมากไป วัยรุ่นสมัยใหม่ ไม่ชอบพ่อแม่ที่ฉลาดเกินไปมากกว่าเขาสักเท่าไหร่นัก คุณควรฉลาดกว่าเขาแค่นิดนึงในบางเรื่อง ส่วนเรื่องที่เหลือไม่จำเป็นต้องแสดงภูมิว่าฉลาด โหยฟังดูมันแบบ ไม่ยุติธรรมสำหรับเราเลยนะ โดยเฉพาะพ่อแม่หลายคนเป็นคนเก่งมากนะครับ ในกลุ่มที่เราอยู่กันเนี้ยมีหลายคนนะครับที่ไม่แสดงตัวตน ไม่พิมพ์ แต่เป็นคนที่ระดับความสำเร็จระดับประเทศไทยอ่ะ เขาอยู่ในกลุ่มนี้กัน เขาอยู่ในกลุ่มนี้หลายคนเลย เวลาอยู่กับลูก อย่าแสดงว่าตัวเองเก่งมาก แกล้งโง่ให้เป็น คำแนะนำของผม คำว่าแกล้งโง่ให้เป็น เกิดจากความรู้ในตารางข้อที่สองเนี่ยแหละครับ ในหน้าต่างข้อที่สอง ในลิ้นชักที่สองเนี่ยแหละ คุณต้องหัดแกล้งโง่ให้เป็น เมื่อคุณแกล้งโง่บ้าง ไม่รู้บ้าง มีคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับ จริงๆก็เป็นคุณแม่ที่แบบ working woman น่ะ โอ้ยขับรถเก่งมาก ขับแบบ ขับเก่งมากในเมืองไทย ทั้งขับตีนผีเหยียบแบบโอ้ยรู้เส้นทางไปหมดเลยนะ ผมแบ่งปัน ให้เขาอยู่อย่างหนึ่ง ผมบอกแม่ เวิร์กช็อปแรกที่แม่ต้องทำเลยนะ กิจกรรมแรกเลยนะ หลังจากที่ปรึกษาผมไปวันนี้ แกล้งหลงทางอะ ให้ลูกดู จี พี เอส ให้ ให้ลูกบอกทาง แกล้งโง่ไปไม่ถูกบ้างก็ได้นะแม่ เรื่องจากเริ่มเล็กๆนี้ก่อนเลย เรื่องที่คุณเคยมั่นใจว่าคุณเก่ง ซึ่งคุณก็เก่งจริงๆนั่นแหละ แต่ไม่จำเป็นต้องเก่งตลอด แกล้งโง่บ้าง พอเขาลองทำ สิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกจะรู้สึก ฟังดีๆนะครับ ใครที่ทำตามตารางข้อที่สอง คือแกล้งโง่บ้าง มันจะมีสองข้อที่คุณจะได้จากลูก หนึ่ง แน่นอนความสัมพันธ์มันเท่ากับเก็บแต้มอยู่แล้ว เพราะว่าทุกอย่างที่ผมแนะนำมันคือการเก็บแต้มโดยไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะครับ ถ้าคุณทำนะครับ แน่นอนความสัมพันธ์มันจะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ มันจะเป็นการเก็บแต้มนะ กับอีกข้อหนึ่งเนี่ยที่ผมชอบมาก ที่ผมอยากให้ทำไม่ใช่เพราะข้อหนึ่งนะ อยากให้ทำเพราะประโยชน์ข้อสองเนี่ย คือ ถ้าคุณแกล้งโง่ให้เป็น ลูกคุณจะมี self-esteem คุณ ถ้าคุณอยากจะให้ อยากจะอยากจะไปดูหนังในโรงหนังอ่ะ คุณสังเกตไหมเวลาเราไปดูหนังในโรงหนังทำไมเขาถึงปิดไฟครับ ทำไมเขาถึงมีแต่จอแล้วก็ปิดปิดไฟดวงอื่นหมดเลยทำไมอ่ะแม่ ทั้งทั้งที่ตอนจริงๆเข้าไปนั่งไฟก็เปิดอยู่นะ ร้องเพลงสรรเสริญไฟก็ยังเปิดอยู่เลยก่อนเล่นหนังหนังโฆษณาไฟก็ยังเปิดทำไมพอหนังเริ่มปุ๊บเขาจะดับไฟทั้งหมดเลยเหลือแต่แค่หน้าจอหนังออกมา เพราะเขาต้องการให้เราเห็นไฟจากอะไรเขาต้องการให้เราเห็นทีวีชัดมากชัดมากยิ่งคุณดับไฟในตัวเองมากเท่าไหร่คุณจะเห็นแสงไฟในตัวลูกมากเท่านั้น และที่สำคัญคือมันน่าสนุกตรงที่ลูกจะเห็นแสงไฟในตัวเขาเองมากขึ้นเท่านั้นด้วย ดังนั้นใครอยากให้ลูกมี self-esteem อ่ะซึ่งจริงๆมันเป็นสิ่งจำเป็นมาก คุณควรแกล้งโง่ให้เป็นนะครับ ทั้งๆมันเป็นช่องของฉันนะมันเป็นช่องที่แบบฉันเก่งนะแต่ลูกไม่เก่งนี่ฉันต้องแกล้งโง่ใช่ไหมใช่ใช่ครับคุณเก่งสิบเรื่องผมถึงบอกให้คุณลอง list มาไงมีเรื่องอะไรที่คุณเก่งแต่ลูกไม่เก่งปรากฏคุณเจอมาสิบเอ็ดเรื่อง เออตั้งใจแล้วจะแกล้งโง่สักแปดเรื่อง เหลือไว้ให้ตัวเองฉลาดบ้างสักสามเรื่องหรือวันนี้จะแกล้งโง่เรื่องนี้พรุ่งนี้แกล้งโลกแกล้งโง่อีกเรื่องนึงสลับกันอย่างนี้เป็นศิลปะ สนุกนะครับถ้าคุณทำเพราะผมทำแล้วสนุกมาก ผมทำมานับต่อนับทำให้วัยรุ่นมี self-esteem ที่สูงมากนะครับ นี่คือการสร้างคุณค่าในตัวเองให้กับวัยรุ่นเลยนะครับเพียงแค่เรายอมลดไฟหรือลดความเก่งของเราดู ไม่ต้องเก่งไปกว่าเขาก็ได้ทั้งนั้นที่จริงๆเราก็เก่งกว่านั่นแหละ นะนี่คือคำแนะนำในข้อ ที่สอง ในหน้าต่างที่สอง นะครับลิ้นชักที่สองจะเรียกอะไรก็ได้นะครับ ในข้อที่สองก็ได้ อ่ะไปหน้าต่างที่สามกันนะครับคุณไม่เก่งแต่ลูกเก่ง หน้าต่างนี้ลิ้นชักนี้ข้อนี้ทำยังไงดีคำแนะนำคือ เอ่อเปิดใจเต็มที่เลยฮะให้ลูกสอนเลยฮะ ข้อสองเนี่ยทำยากนะครับแกล้งโง่เพราะอะไรเพราะเราเก่ง การต้องทำเป็นไม่รู้ในสิ่งที่เราก็รู้ การทำเป็นต้องไม่พูดในสิ่งที่เราอยากจะพูดเป็นอะไรที่ยากมาก แต่ข้อสามจะทำได้ง่ายแต่ก็ให้ผลที่ดีมาก นั่นก็คือ อะไรที่คุณไม่รู้ คุณเดินเข้าไปถามเขาครับนี่คือคำแนะนำของผม บางทีการเดินเข้าไปขอความเห็นลูกเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือบางทีเรื่องที่ ฟังดูแล้วลูกไม่น่าจะเข้าใจหรอกแต่คุณก็ไม่รู้เหมือนกันไงคุณก็ไปถามความเห็นเขาอะ คุณรู้ไหม มันคือการสร้างแต้มความสัมพันธ์ที่ดีมากวิธีหนึ่งเลย แม่ไม่รู้เล่นเกมยังไงลูกอ่ะสมมุตินะสมมติคุณอยู่ในกลุ่มคอร์สเกมด้วยเนี่ยคุณได้ทางลัดอีกข้อแล้วแม่ไม่รู้เล่นยังไงอ่ะการที่คุณโหลดเกมไปแล้วให้ลูกสอนเล่นน่ะ นั่นคุณไม่รู้จริงๆนะคุณอยู่ช่องนี้เลยนะ คุณไม่เก่งแต่ลูกเก่ง นี่เรื่องเกมไงเห็นป่ะคุณไม่เก่งแต่ลูกเก่ง หรือบางคนนะครับ เข้ากลุ่มไลน์ไม่เป็นด้วย หมายถึงเข้าไปดู มีหลายคนถามผมว่า เอ่อ โค้ชคะ ลิงก์สอนย้อนหลังทั้งหมดที่ผ่านมาอยู่ไหนคะ ผมบอกอยู่ในโน้ตกลุ่มครับ โน้ตกลุ่มเปิดยังไงอะ ผมบอกเลยไปถามลูก ให้ลูกสอน เนี่ย เข้าตำราหน้าต่างข้อที่สามเลยนะ หน้าต่างบานที่สาม ลิ้นชักอันที่สามเลยนะ เพราะคุณไม่รู้ คุณก็ไปถามลูกดิ แต้มความสัมพันธ์เพิ่ม สุดๆเลยนะครับ นี่คือหน้าต่างบานที่สาม หน้าต่างบานที่สี่ ไม่ต้องไปสนใจมัน ช่างมันนะครับ อันนี้เราเรียกในภาษาจิตวิทยานะครับ เรียกว่า blind spot หรือ หรือ จุดมืด จุดบอด คือมองไม่เห็นทั้งคู่อ่ะ ไม่เก่งทั้งคู่ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะมันก็ไม่ได้ใช้อะไร ไม่มีประโยชน์อะไรกับเรา นะครับ หน้าต่างที่สำคัญคือข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม บานที่หนึ่งก็ ชื่นชม ชื่นชมลูก ชื่นชมตัวเอง บานแรกเนี่ยผมใช้คำว่า I am okay you are okay ก็คือชื่นชมตัวเองไปนะครับ ว่าเราเออก็เป็นแม่ที่โอเคนะ ชื่นชมลูกว่าเฮ้ยหนูก็เก่งเนาะเออหนูรู้ได้ไงอ่ะ กว่าแม่จะรู้ก็นานเหมือนกันนะ ชื่นชมตัวเราและชื่นชมอีกฝ่าย บานที่สองแกล้งโง่ บานที่สามเดินไปถามเลย ไม่รู้อย่างเก็บไว้ ยิ่งถามเยอะๆแม้เขาจะรำคาญ แต่ก็ดีกว่าคุณไม่ถามแล้วไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้แต้มความสัมพันธ์เลย คุณไปถามเขารำคาญ แต่คุณรู้ไหมว่าคุณได้สิบแต้มแล้ว ถ้าเดินไปถามแล้วเขาไม่รำคาญ คุณได้ร้อยแต้ม คุณคิดภาพสิบแต้มกับร้อยแต้มต่างกันก็จริง แต่ถ้าคุณไม่ถามคุณไม่ได้สักแต้ม ดีกว่ากันเยอะเลยนะครับ สถานการณ์นี้ต้องเก็บหอมรอมริบนะครับ ไม่ใช่เรื่องเงินนะ ความสัมพันธ์เนี่ยยิ่งต้องเก็บหอมรอมริบ แล้วก็บานที่สี่ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน ชีวิตจะมีความสุขมากนะครับ ถ้าเรามองสามบานนี้แบบ ว่ามันคือบานเดียวกัน คุณสังเกตสิ จริงๆสามบานนี้ผมพยายามชวนคุณให้เป็นมองบานเดียวกันเลย ก็ทั้งทั้งบานที่คุณเก่งแต่ลูกไม่เก่ง ผมยังชวนให้คุณไปอะไรแกล้งโง่เลย ถูกป่ะ บานที่คุณไม่เก่ง แต่ลูกคุณเก่ง ผมยังชวนให้คุณเดินไปถามลูกเลย สุดท้ายแล้วมันคือบานเดียวกันเลยนะ บานที่ไม่จำเป็นต้องเก่งก็ได้ แต่ถ้าเก่งก็เก่งแม่งทั้งสองเลย เก่งก็ถ้าเรื่องนี้ลูกไม่เก่ง แต่เรื่องนี้เราเก่ง คุณก็มองว่า เออ เขาก็ยังมีเรื่องอื่นที่เก่งอีกเยอะ นี่คือการเข้าใจสัจธรรมของมนุษย์ อ๋อ ลูกไม่เก่งเรื่องนี้ แต่เราเก่งเว้ย เรายอมแกล้งโง่ เพราะเรารู้ว่ามันได้ความสัมพันธ์ และเรารู้ว่าเขาจะได้คุณค่าของตัวเขาเอง และที่เหนือกว่านั้นคือเรารู้ว่า เขาก็มีเรื่องอื่นที่เก่ง มันคือกันและกันไงครับ เนาะนี่คือหน้าต่าง โจฮารีนะครับ หน้าต่างสี่บานที่จะมาแบ่งปัน ในค่ำคืนนี้ ถ้าใครอยากทำการบ้าน คุณลองเอาหน้าต่างสี่บาน เนี้ยสามบานก็ได้นะครับ เพราะบานที่สี่มันไม่มีประโยชน์แล้วนะ มันเป็นบานแห่งความจริงก็จริง แต่ว่ามันเอามาใช้ประโยชน์อะไรในเชิงของความสัมพันธ์ไม่ค่อยได้ เอาหน้าต่างสามบานวาดรูปหน้าต่างก็ได้นะครับ วาดสี่เหลี่ยมมาเลย กากบาท เครื่องหมายบวกอะไรก็ได้ แล้วคุณลองใส่มาสิว่าเรื่องใดที่คุณเก่งแต่ลูกไม่เก่ง เรื่องใดที่ลูกเก่งแต่คุณไม่เก่งใส่เป็นหัวข้อ ถ้าอยากทำการบ้าน ถ้าใครอยากอยากลองเอามาใช้ก็ลองดูนะครับ ค่ำคืนนี้อวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ลูกวัยรุ่นวิ่งเข้าหาสิ่งสำคัญคือการให้ความสำคัญกับแต่ละบานในวิธีการที่แตกต่างกัน บางบานเราก็ควร หน้าต่างบางบานเราก็ควรเปิดรับ หน้าต่างบางบานเราก็ควรปิดไว้ หน้าต่างบางบานเราก็ควรรื้อออก แล้วก็ทำเป็นหน้าต่างกระจกใหม่ ไม่ว่าจะเป็นบานไหน คุณและลูกก็มีดีพอๆกันอยู่แล้วนั่นแหละ มองให้เป็น I am okay you are okay ฉันก็ยอด ลูกก็เยี่ยม มองอย่างนี้ดีกว่าเยอะครับ ดีกว่ามองเรามองว่า ฉันก็ยอด ลูกก็แย่ อันเนี้ยไม่ดี อีโก้เราเยอะ ส่วนบางครอบครัวมองว่า ฉันแย่ ลูกยอดเยี่ยม อันนี้ก็ไม่ดี อีโก้คุณน้อยเกินไปจนคุณโทษตัวเอง มองแบบ I am okay ฉันก็ยอด you are okay ลูกก็เยี่ยม ดีกว่านะครับ ขอบพระคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึง อี พี ที่เจ็ด อวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ลูกวัยรุ่นวิ่งเข้าหา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ